ฮัลโหล สวัสดีค่ะแซนแวน Jewel Girls นะคะ ตอนนี้นะคะแซนก็เป็น trainee อยู่ที่วง Jewel Girls และแน่นอนนะคะว่าการเป็นสาว Jewel Girls ของพวกเราเนี่ย ทุกคนจะต้องมีอัญมณีประจำตัว ซึ่งอัญมณีประจำตัวของแซนก็คือ Imperial Jade ค่ะ หรือว่าหยกจักรพรรดิ ก็พอเป็นหยกเนี่ย เราก็จะต้องมีสีเขียวเป็นสีประจำตัวแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดจะต้องพูดถึงนิสัยส่วนตัวของแซน จะมีใครเชื่อไหมคะว่าในวงเนี่ยทุกคนทุกคนพร้อมใจกันยกตำแหน่งกุลสตรีให้แซนทะแน่ ว้ายกุลสตรี แต่ว่าไม่ใช่กุลสตรีแบบกุลสตรีแบบเรียบร้อยผ้าพับไว้นะ แต่ว่าเป็นกุลสตรีแบบผ้ายัดไว้ <laughs> ก็คือพี่ๆอ่ะน่าจะเห็นว่าแซนแบบเท่มั้งแบบแมนที่สุดในวงอะไรเงี้ยแล้วก็กระเปิบกระป๊าบ ก็เลยยกตำแหน่งกุลสตรีแบบผ้ายัดไว้ให้แซน นอกจากความเป็นกุลสตรีแบบที่พี่ๆบอกนะคะแซนก็น่าจะเป็นเด็กร่าเริง สดใสยิ้มเก่งคุยง่าย มีอะไรอีกนะ อ๋อ ความดื้อความซนเนี่ยแซนบอกเลยนะว่าแซนไม่แพ้ใครแน่นอน แล้วก็ น่ารักไหมน่ารัก ทุกคนต้องชมสิว่าแซนน่ารัก ก็ถ้าเกิดชอบแซนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของแซนกับพี่ๆในวง Jewel Girls กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ใช่ไม่รักทั้งหัวใจ มีเพียงเธอนั้นไม่มีใคร ที่ทำตัวร้ายๆไป I am so sorry.